เจ้าเอ้ยเจ้า ฟังตอบเบตนนาเน่งตุนเห็นหน่อยและเผยเมยยามหนาวจานแล้วว่าขันข้ามน้องนี่เยกะแค่นางข้าวละมาตาในทุมุนต้องหนละจัดแคมเบิดเปิ้นเต็มใส่สารนอบาการสังอะไรสังเป็นดีฟังเลยยังยองเป็นต้องนูแก่มาของจำและเบิ่เลิศตาฟังบาเดวีสังภูมานามันตาและหอมขึ้นหอมาเพกูเมืองหอและเสียวกูแก่นเจนยกะดังใจเต้นสะเลได้เซลไอกูเผาปีเสได้ปีนาเบาเยี่ยมน้องก็มากา3 ปีก็กะคุณดีน้องไตงำก็เดียวเมนจัด หน้าบาดเดียวจึงว่าองค์กาพี่บ่หมดปอดเพนและเหมือนน้องใช่ว่าให้เอาละอีขันน้องในตายสมปองพี่และมากองเอานางปานใดก็กะใส่ใจละเมืองห้ามจานในปีนี้นี่ก็ไปอยู่อย่าหอมจอมและเต้นแต่เหมือนชนและพี่เอ้ยก็หบห่างปีนี้เมื่อเปิ้นเอาพี่ก็นาดินปล่อยลำและสาลุดข้างกดไว้ก็ยังเอวไว้ซื้อดีสุโมมกได้ใจอะไรเปเต็มอีขันลานอนนี่เยกะองกาลาปอนลุนมานุ่งเสือคำเนาเยกะแค่นางข้าวอะไรมาสูปองมือตามก็ให้ หน้าบาดเดียวจึงว่ายามเมื่อคันคำน้องและออกหน้าสาวน้อยเปิ้นนุ่มสา ลึงและสา ปอที่เปิ้นทำมาและปางมอสาสาวฟังต่อเมตวีไปเก่าว่ามวยเราและปักมาได้ปูเลยก็ตามเมยไว้ศพแดงแก้มของปีสักให้ปีนายองบาต้อยน้องได้ถุงมุนอมใส่ได้นอนต้มแล้วมือลมนี่แอวแหกแดดออกใหม่ก็มาแล้วพี่ใครว่าเจ็บพอพี่ใครนอนโต อีขันข้ามปานบีบใครเอาคากีบเข่าแอวน้องและเมื่อเย็นจับเล่ม หน้าบาดเดียวมันสองเสนาคาเป้าเมื่อลาบะเปิดขึ้นดอยเจนและตีลิงก็รักกันละอีกขันน้อยและเบายินนอนเลโต มอันนี้ปีเสได้มีโมนาอมจาเสนเดียและใส่ยาใส่อังเอาละเฮมันมุนอติบเขาก็ในเนอและปวดบาแสนไซเล่ปอพินว่าเลวายและใส่ยาป้าเบาได้ปียังหักสอมดอกไม้นี่ใครไก่บอกปันจะต้องหันน้องโซดอกก็ในวันนี้ หน้าบาดเดียวจริงว่ายาบาเตียงได้ก็กำแล้วแก้วสัทธเก่าและยกอ่องโยตันแม่นก็เมื่ออาสการได้โยตันนี่ปังใหญ่โฮมาไปโดยจางงองโอการวนมามันนี่เมื่อเอาจนาดาน้องไตยำและพินกูขับอยู่กว่ากันไว้และขับหมุนการตันนางก็มาไขตามกันโดยวันดีมือปอดน้องว่ามือนี้เข้าหอนแล้วว่าพินมือเกี่ยวหมดวันลอดว่าเลกาก็วันนี้เข้าหอดแล้วและพินมือเกี่ยวปอดวันใส พินวันจยาสิทีและสาลีวันปองอยู่ตั้งเลิกอยู่เขาว่าต้องเลืองลายสีเจว่าพัดกันบาเดียวแจงใสดี ก็ยังว่าบาด หน้าบาดเดียวจึงว่าเป็นแนวหน้าป่าเจ้าว่ากว่ากุนูและได้ก็นั่งแต่นาคามเลิงเตอนี่อันว่าปินเปิงเจ้าไตและเมืองใหญ่หมไฟได้ตกเตียงโยตันเตอนี่ใจและนี่ใครตามอาการและบอกนางมือหนานามาทำเตหังก็มือเก่าตามเตโหที่น้องขึ้นวางเฮานี่กินเละตานซื้อเละอ่างก็ปินมันเละมาพามันว่ามันถือหน้าหนึ่งจะเป็นสิ่งโยได้อันว่ามันถือหน้าสองนี่ชื่อสิ่งโยได้มันถือสามและถือสี่ถือหน้ากันว่าลาใครเอาปีนี้เกบอกไปปีนี้เจเจงบาเดียวเกกำนางไกววางจูตี หน้าบาดเดียวเธอนี่ใจเก็บานี่ตาหน้ากว่าเธอหน่อยและแค่จริงยัง มียาน้องหักอายใจพี่เฮยมีอันแล้วว่าตามเมื่อที่เตพื้นเมื่อเก่ามันลาตั้งที่เก่าและแค่จริงยังมีน้องขึ้นมาเฮานี่กินและตานซื้อและอ่างเอาชิ้นและเสก่อนชิ้นเตียงตั้งวานไว้เจ้าได้เกิดอ่อนตานักน้องหากอายเจ้าว่าอันได้เกิดจอมตานอันนี้เมตโบบ้านเพยอะไรเบามีตีแล้ว หน้าบ้านเดียวจริงว่าแก้วคอกน้องและทำปีใจซ้ำแป้งปานติบตาบาปินทำเตอขอขับอยู่ก่ออีขันน้องและเหมือนหอพิษเมที่กางกาเซตันเห็นตาบางน้องอามีกรรมและทำปีอันแล้วว่าตั้งเตเก่าและปินสิงโยได้เฮาและนี่กินและตานเสือและอ่างปินมันและมาพาอันว่ามันเถินหนึ่งนี้ชื่อว่ามาจุนอันแต่ว่าเกลสามันเปิดกามาว่าปินนี่มันเถินสองนี่ชื่อว่าอันว่าปาลีบุตตามันเปิดกามาว่าปินนี่มันเถินสามเต็งตั้งวัดไว้และขันตาดีดีจัดแล้วว่าปีนี้เจ็ดที่ไปและจึงมีปอหาอันแล้วว่ามันเถินสีนี้อภิสังคาลามันแค่จึงมีว่าปินนี่บนากาวตานเล่าจีตามเรื่องคำเสิน หน้าบ้านเดียวเธอนี่เปียเดินนาเดียขอบ่มีที่เศร้า มียาเงาพี่น้องใจพี่เฮยมีอันนี้ตามพื้นที่และแต่พื้นเมื่อเก่าอันแล้วว่าตั้งเตเก่าเปิ้นชื่อเป็นมาอันแล้วว่าเป็นเจนาดาปีดีเจ็ดไว้จ้าและบอกเมื่อเตอน้อยเนบอกฐานเตอน้อยและตามเรื่องมันไปอันว่ามันถึงนาชื่อว่าขันธามานะเกิมเก่ามาว่าปินนี่ปนากาวตานเล่าจีมันเบาอยู่แต่ในบ้านเดียวจับโบใจและอยู่เฮาที่นี่ปียกาวตานาเราจีได้อยู่คุณเฮาหันนี่หันมาเฮานี่กินเละตานนี่อ่างก็ปินมันเลมาพาล่างเตออ่างโคไว้และอันใครตกเตียงโยตันมาจุลาเท่ามาเข้ามาถึงและรับจัดตายจากไทยลุ่มฟ้าบ้าได้เตียงยอและตานอันนี้อันว่าบุตรมันเตพื้นมือเก่าอันแล้ววางเขาและมีลูกเต่าพอและตกเตียงยอตันอย่างเบาจับใจลูกเต็มตาเบาไข่อย่างก็เป็นตานนางพอเปิ้นก็ตั้งวานไว้และเบาลุงใจกันเลยบอกงักไอเมเทียและเบานั่งมือหนาเฮานี่กินเลตานบาเดียวคานาทามังตั้งหาตายจากเมืองเลมอนจันแล้วว่าเมโตคุณก็นาน้องฟังคำพี่ดีบอกมีดียกออกเกือก็เปิ้นหูและตามเรื่องมันไปเมโตโบเก่งใครและกับคำยอดสอนมีดีเนบอกน้องคำฝันก็ตามเรื่องนางทำอย่าไปอำยำใจได้มาครับอยู่สุนอยู่รอปีกุนเท่า หน้าบาดเดียวจริงว่าสองอนอเจ้าว่าพี่น้องและเป็นกูเยี่ยมไป เตอนี่ใจนี่เป็นใจแล้วมีกรรมและโตกาบและก้อยเนราตานก็เตอน้อยและตามเรื่องนางทำแม่ก็เนอน้องอากอายเมจังข้าบคุณงามปีเอ้ยตอนนี้เป็นปานที่บตาบางและปินทามเตอน้อยเฮานี่กินเลตานสะเลอ่างเอาชินและเสก่อนยามชินานาตั้งเตเก่าและตานาตึงทรงบ้าเดียวทรงบ้านกานาเขาก็ดุงไผ่และในป่าชินานาเจ้าใจน้อยว่าใครแต่งเอาชินเลตานาเจ้าก็ใจน้อยว่าใครแต่งเอาเลตานยามนั้นเขาก็มายากันแต่ที่ห้องอันดุงไผ่ไม่ใหญ่แดนตีห้องป่าไม่ดุงใหญ่ หิมมาปานสองทำกันและสิ่งโจตีอันยามนั้นสินานาตั้งก็พินเก่าและได้ว่าไปอ่อนเจว่ากูเอาสินาและเต็งเตปืนเมื่อเก่ายามนั้นตานนาเจ้าก็เสียนเต้าเหมือนกันบ้าเดียวกูมาเอาตานเตหึนเตปืนเมื่อเก่ายามนั้นสองหน่อเจ้าก็พี่น้องและมาเต็งเทงกันยามนั้นเจดีย์สัจจะอธิษฐานบ้าเดียวเหออินตา ก็มากำจอย หน้าบาดเดียวจึงว่ายามนั้นสองอนอเจ้าว่าคู่ก็และมาเหตุอันเอาแห่งไว้จ้ายามนั้นสองเจนาดาและเข่งเรื่องเตียนสองอนอแก่มาของจำรันว่าไม่เต่าซอกมากพากันว่าพายปีนาน้ำไหลมาและเสก่อนยามนั้นตกก่อนได้ก็ตัวนั้นมาอ่อนยามนั้นสินาพร้อมก็จะนาถึงสองเลสองลอ จันแล้วว่าสองปีนากันและเข่งเรื่องเตียนไม่เต่าซอกมากพายามนั้นสินานาเจ้าเอาขึ้นและจากบอกยามนั้นกายปีนานำเต่าศอกลุงมายามนั้นตันนาเต่าเจ้ามาตุยเลเมื่อก่อนยามนั้นสองนอเจ้าก็พี่น้องและแค่จริงกำเจงว่าเฮาดีกินอะไรตานเจดีได้เอาชินและเสก่อน หน้าบาดเดียวอย่าเปิดสินานาได้เกิดแล้วและตกเตียงอ่อนจนหน้าบอนหน่อยปีสามคำเลยมาบอกปีมายกออกตานก็เตอหน่อยอย่ามีตีในมองดอถึงสองน้องอาไตยำและเป็นกู ได้มาขับมาอยู่ปีสามจอยวันนี้ลาสู่เอน้องอย่ามีที่ไหนเน่งบ้านนางวันเดินเจงอาจจะพอแหลมที่เดินเก่าเสว่าปีดีเท่าก็ลือน้องและเบาลงสาวปีบาเดที่โตเขาเฮินตานมาหอดยันว่าจับจอดดอกเดินนี่เม็ดเปิ้นอุ่นโคตานแม่นเมื่ออาสการนางก็ปินตานและพังมือเกิดอเภอโดยจางงอและสองโนเฮาหาจางขับมาในเมืองและสิบสองปันนาก็มีตึงสองเปิ้นเบาบักเดียวไผมาห้องมีกะสองนอเจ้าก็พี่น้องและเป็นกูนางกันก้อยต้องหันเจ้าเดินตานก็ยังปินบน หน้าบัดเดียวจึงว่าปีละชนโดยก็จางและเป็นกูเยี่ยมไปนางว่าจุดเดินในอภัยเบาตือและเป็นมันเมื่อนางอันนำลาดจุนบ่ก็น้องหักอายและกวยเป็นกันนาโซ ก็ยังนี่เดียว